โรงแรม ห้า ดาวที่มอบประสบการณ์การพักผ่อนแบบหรูหราและผ่อนคลาย ท่ามกลางวิวทะเลที่งดงาม และการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจจากธรรมชาติและวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยนักออกแบบชื่อดังอย่างเจฟฟรีย์ บาวา เป็นสถานที่ที่ผสมผสานความหรูหราและความเงียบสงบอย่างลงตัว มาเติมเต็มประสบการณ์การเดินทางในประเทศศรีลังกาให้สมบูรณ์แบบกับโรงแรม Jetwing Lighthouse
นี่เขาก็เสิร์ฟ welcome drink นะคะ เราก็ได้มา King Coconut นะ เราได้มาแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้เขาก็เสิร์ฟอีกนะคะ เป็น Wild Mango นะคะ เป็นแบบว่าเป็นมะม่วงดิบนะ
Enjoy.
Thank you นี่เรามาลองกัน อืม มะม่วงป่าอืม อร่อยอ่ะ อืม อืมแบบว่ากลิ่นอะกลิ่นแบบว่ามะม่วงมะม่วง อืม อร่อย และนี่นะคะก็คือ King Coconut อืม น้ำมะพร้าวก็อร่อย แต่เราชอบ Wild Mango มากกว่า ก่อนที่เราจะเข้าห้องนะคะ เราก็มาทาน lunch กันก่อนเลย เพราะว่ามันจะหมดเวลา lunch แล้ว ลอง fish ceviche นะคะ ก็เป็น ceviche ปลาอย่างนี้นะคะ เราไม่เคยกินอ่ะ เราเคยกินแต่เนื้อ ceviche เนื้อ นี่ มีแบบ มีแตงโมเนี่ย ลองกันเลย กับแตงโม มีเนื้อปลานะจ๊ะก็จะบางๆ อืม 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 มันเค็มๆ แล้วก็มีรสชาติลมควันนิดนึง รสชาติน่าสนใจเลยอะ คล้ายๆปลาแห้ง อร่อยนะ กินกับแตงโมก็คือเข้ากันดีอะ ก็มีแตงโมแล้วก็อะโวคาโดนะจ๊ะ แล้วก็นี่จ้ะ เป็น ทูน่าสลัดนะ ขอลองทูน่า นิดนึง half of tuna เนื้อทูน่ากับ ถั่วฝักยาวนิดนึงนะ อืม อืม ทูน่าอร่อยทูน่าสด
แล้วนี่ก็เป็นห้องสำหรับสองคืนสำหรับเรานะคะ เตียงเขาก็น่ารัก เตียงเขาแบบเป็นเตียงไม้อย่างนี้เลยนะคะ อืม สบาย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำ นี่ที่ที่เก็บของก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ห้องอาบน้ำ แล้วก็อ่างน้ำ อ่างน้ำ อ่างอาบน้ำ พวกชาตู้เย็นก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วนี่ค่ะ ไฮไลท์ก็คือวิว วิวทะเล
โอ้ ลมแรงนะ ลมแรง มีวิวทะเล แต่ตอนนี้มันก็แบบว่าหมอกลงนิดนึงนะ แต่พรุ่งนี้ตื่นมาคงน่าจะสวยกว่านี้ นี่ก็เป็นห้องสำหรับเราสองคืนนะคะสำหรับโรงแรม Jetwing Lighthouse นะ ก็มาเช็คอินกันได้นะคะ ถ้าใครมี plan ว่าจะมาประเทศศรีลังกา ก็มาได้ โรงแรมเขาน่ารัก ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปปล่อยน้องเต่านะ เขาแบบว่าเก็บไข่เอาไว้อะเพื่อแบบว่าให้ฟักเป็นตัวแล้วก็เอาไปปล่อยนะ นี่มานี่เลยดู น่ารัก <laughs> น่ารักมาก ดูสิดูน้องตัวน้อย น่ารักมาก อืม นี่นะคะมีสามตัวนะ Morning ใน Jetwing Lighthouse นะคะ และเราก็กำลังจะถ่ายคอนเทนต์ที่ Swimming Pool กันสระนี้ก็เป็นสระที่ สองสำหรับโรงแรม Jetwing นะคะ ก็คือเป็นสระที่เราชอบ เลือกสระนี้ที่จะเป็น number one ที่จะถ่ายคอนเทนต์กัน ก็ใกล้ๆกับ Spa Area ด้วยนะ แล้วก็วันนี้ก็อากาศแจ่มใสนะจ๊ะ ได้ยินเสียงนกร้อง ได้ยินเสียงนกกระเต็นร้อง แต่เมื่อวานตอนพระอาทิตย์ตกดินแล้วที่เราไปปล่อยน้องเต่าอ่ะ คือแบบว่าทัดใจมากๆ ดีสุดๆ หนึ่งในความฝันของเราที่แบบว่าจะมาปล่อยน้องเต่า อยากเห็นน้องเต่าตัวน้อยๆกลับสู่ทะเล และตึกสีเหลืองๆหลัง swimming pool นะคะ ก็เป็นสปากัน เรามีนัดทำสปานะวันนี้ ก็เป็นนวดนะ แต่เราก็ยังไม่รู้นะคะว่านวดของชาวศรีลังกานี่เป็นยังไง แต่ ก็ looking forward for that เมื่อวานที่เราไปปล่อยน้องเต่าคืนสู่ทะเลนะคะ เราไม่รู้มาก่อนว่าโรงแรมเนี้ยเขามีที่อนุบาลน้องเต่าด้วย แบบว่าเก็บไข่เอาไว้ฟักนะคะ ก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมาก แล้วก็เป็นโชคดีด้วยนะ เพราะเราไม่รู้ใช่ไหมว่าน้องเต่าเขาออกจากไข่เมื่อไหร่ เป็นความฝันของเรามานานแล้วอะที่อยากดูน้องเต่าคืนสู่ทะเลนะคะ น้องเต่าตัวน้อยๆอะรู้สึกดีมาก รู้สึกแบบว่าตื้นตันอะ ปีนี้ถือว่าเริ่มต้นปีที่ดีมากเลยนะ perfect มากเลย ก็คือเดือนมกราเราได้ไปนอนโรงแรมในฝันกับน้องช้าง แล้วก็มาเดือนนี้เดือนกุมภาเราก็ได้มาปล่อยน้องเต่าตัวน้อยๆ คือความฝัน ความฝันที่แบบว่าฝันมานานแล้วอะร้องไห้เริ่มต้นปีก็ทำตามความฝันได้สองอย่างแล้วอะแต่การปล่อยน้องเต่าก็คือ ต้องใช้แต้มบุญอะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาจะออกจากไข่เมื่อไหร่ แล้วก็ นะมันหลาย ๆ อย่าง ก็คือมันเป็นแต้มบุญล้วนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลา breakfast แล้วนะคะ โซนแรกก็เข้ามาก็เป็นโซนเบเกอรี่นะ นี่โซนเบเกอรี่ แล้วก็โซนซีเรียล และถ้าใครอยากได้กาแฟก็มาเองนะจ๊ะ และโซนต่อมานะคะ เราไม่เคยกินมาก่อนนะ ก็คือดียาบัสนะ คล้ายๆกับโจ๊กอะแต่บอกว่าจะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนน้ำเต้าหู้ปะ คล้ายๆอย่างเงี้ยนะ แต่เขาเป็น cold porridge นะคะ porridge ก็คือโจ๊ก ก็คือข้าวต้มอะไรอย่างนี้ไป แล้วก็โซนต่อมาก็จะเป็นเหมือน แกงไหม เนี่ย coriander drink อุ๊ย ผักชีใช่ไหม ผักชี น้ำผักชีเหรอ <laughs> น่าสนใจ และนี่ก็เป็นโซนแกงนะคะ แกงมากมายเลย เดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู อันนี้ก็แกงเนื้อนะ กลิ่นแบบว่า กลิ่นตีขึ้นจมูกมาก กลิ่นเครื่องเทศกลิ่นเนื้อ แล้วก็มีนี่เป็น chicken curry นะ แล้วก็ซานเบาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือถ้าใครชอบเผ็ดก็นี่นะคะ เพิ่มรสชาติได้ แล้วก็อันนี้ค่ะ เราอยากโชว์ให้ดู เราอยากโชว์ให้ทุกคนดูกับ hoppers อีกหนึ่ง type นะ ก็คือ string hoppers ก็จะเป็นคล้ายๆเส้นขนมจีน เส้นหมี่อะอะไรอย่างเงี้ย เรา เมื่อวานอะเรากินแบบว่าที่มีไข่คล้ายๆกับแพนเค้กใช่ไหม Hi good morning นี่นะจ๊ะ hoppers เขาก็มี hoppers ด้วยอืม Can I have uh eggs hoppers please? Just one. Okay, maybe two. <laughs> Two please.
และอันนี้นะคะก็คือราเวอรี่ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยนะจ๊ะ จะมีมะพร้าวอยู่ข้างใน เรามาลองกินกันแล้วก็ wrap ด้วยใบอะไรสักอย่าง คือข้างในก็จะเป็นไส้นิ่มๆนะคะ แล้วก็จะมีมะพร้าวอยู่ข้างในแบบว่าคล้ายๆกากมะพร้าวอ่ะ อืม อร่อยเนาะ อืม มันไม่ได้หวานจนเกินไปอะทุกคน อืม ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนไป Lobby Area นะ มันน่าสนใจมากทุกคนอย่างกับพิพิธภัณฑ์ เป็น art ของเจฟฟี่บาบานะคะ เป็นชื่อศิลปินนะ แล้วนี่ค่ะ ก็เป็นหุ่นรูปปั้นนี้นะคะ ก็เป็นสมัยที่ชาวโปรตุเกสนะคะ มาล่าอาณานิคมของประเทศศรีลังกานะคะ ก็เป็นการสู้รบกันของชาวศรีลังกาและชาวโปรตุเกสนะ ไม่เคยเจอโรงแรมที่แบบว่าทำอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนเลยอะเหมือนพิเหมือนพิพิธภัณฑ์นะทุกคน แล้วก็มีข้างบนด้วยนะ รอบๆข้างบน
และก็ได้เวลา Jetwing Spa ของเรานะคะ พอเข้ามาในตัว Spa Area ของเขามันก็จะเหมือนคล้ายๆ Vintage ย้อนยุคนิดนึง และเขาก็จะเสิร์ฟชาสไตล์ศรีลังกาให้เรานะคะ ชาของเขาคือหอมมากทุกคนหอมแบบกลิ่นเครื่องเทศ พอดื่มเข้าไปนะ คล้ายๆว่ามีส่วนผสมของขมิ้น ประเทศศรีลังกาถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่โดดเด่นในเรื่องชามากนะคะ ระหว่างดื่มชานะคะ พนักงานเขาก็จะเอาแบบสอบถามมาให้เราทำนะคะ ว่าต้องการน้ำหนักนวดแบบไหน หลีกเลี่ยงช่วงไหนการนวดของร่างกาย หรือต้องการเน้นย้ำให้นวดส่วนไหนเป็นพิเศษ ขั้นตอนก็เหมือนสปาที่ประเทศไทยเลยค่ะ ก็จะมีนวดเท้าขัดเท้าแล้วก็นวดตัว นวดแบบศรีลังกาก็จะมีช้าๆเนิบๆแต่ก็ลึกนะคะ
นวดเสร็จเรียบร้อยจ้า นวดดีมาก นวดศรีลังกาคือแบบดีแล้วก็มีความ deep อะแบบว่านวดลึก เขาเรียกว่าไงอะเหมือนแบบว่าเขาจะมีแบบว่าลูบๆใช่ไหมแต่ลูบลึกอะ <laughs> พูดไม่ถูกอะดีมากแล้วยิ่งถ้านวดหัวนะเออ <sighs> สบาย แล้วนี่ก็เป็นเวลาสี่โมงสิบห้านะคะ ดูสิ swimming pool ที่เรามาถ่ายคอนเทนต์เมื่อเช้าเนี้ย อุ้ยวันนี้ท้องฟ้าสีฟ้ามาก แดดศรีลังกาแรงนะจ๊ะ แดดยามเช้าแรงมาก แต่ดูวิวสิ สวยมาก ดูเป็นคลื่นลมแรง เราก็คิดว่าจะไม่มีน้องเต่าทะเลตัวใหญ่ๆมานี่ จริงๆแล้วมีนะคะ คือเมื่อวานน่ะ staff ที่โรงแรมอะก็มาบอกเราว่ามีน้องเต่าตัวใหญ่ด้วย แต่คือเรา กลัวคลื่น <laughs> ไม่เชิงกลัวคลื่น คือเรากลัวแบบว่าคลื่นซัดอะแล้วเราไม่รู้ด้วยว่ามันจะอันตรายหรือเปล่า ถ้าจะไป ถ้าจะลงไป มันจะมีแบบว่าตลิ่งเป็นหินน่ะ แต่คลื่นมันก็ยังซัดอยู่อะเราไม่รู้ว่าอันตรายหรือเปล่า เราไม่แน่ใจนะคะ ก็คือไม่ได้ไป แต่คือเขาบอกว่าไปได้น้องเต่าอยู่ที่นั่นกระซิบบอกอาหารของชาวศรีลังกาคืออร่อยมาก คล้ายๆอาหารอินเดีย ถ้าใครชอบอาหารอินเดียนะ จะ love มากกับอาหารของศรีลังกา ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ทุกคนโปรดติดตามชม vlog ต่อไปก็ยังอยู่ในประเทศศรีลังกาอยู่นะ รอชมค่ะว่าทาวินีจะไปเที่ยวไหน จะมีอะไรเด็ดๆบ้าง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ See ya.